สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้แจวอยู่ที่อีซูซุเอื้องวันตายสาขาสัมพันธ์นะคะ วันนี้มีเตรียมรถส่งมอบหนึ่งคันนะคะ เป็นรุ่น Mu X Ultimate เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะ คือคันนี้เลยนะคะ สีดำ คันนี้แจวจัดโปรอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน ลูกค้าสามารถรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะว่าคันนี้สวยงามแค่ไหนเนาะไปค่ะ มาในส่วนของด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นไฟ แอล อี ดี Daylight Projector แล้วก็มีไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้าโครเมียม มีเซ็นเซอร์รอบคัน แปด จุดนะคะ คันนี้แล้วก็มีการ ระบบเตือนออกนอกเลนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของรถนะคะ แล้วคันนี้ก็มีระบบ เปิดประตูท้ายไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูนะคะ ว่าเปิดประตูท้ายไฟฟ้าที่รีโมทเปิดยังไงนะคะ เราสามารถตั้งระดับความสูงต่ำได้นะคะ เพื่อความสะดวกของลูกค้า แล้วก็ กดปิดที่รีโมทเหมือนเดิมนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในนี้เลยค่ะ ค่ะคันนี้ภายในจะเป็นสีน้ำตาลดำนะคะ มีจอ เก้า นิ้วพร้อมกล้องถอยหลังนะคะ แอร์ออโต้นะคะ แล้วก็เบรกมือออโต้ แล้วก็มีฟังก์ชัน ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็ cruise control คันนี้ยังมี ambient light อยู่ที่ประตูด้วยนะคะ จะส่องสว่างตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็คันนี้สามารถสตาร์ทนอกรถที่รีโมทได้เลยนะคะ เดี๋ยว เราแค่กดปุ่มล็อกรถหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็กด ค้างที่ ปุ่มลูกศรตรงนี้ไว้ประมาณสามวินาทีนะคะ แล้วรถก็จะทำการสตาร์ทอัตโนมัติเลยนะคะ อันนี้รถก็สตาร์ทแล้วนะคะ แล้วแล้วก็ถ้าเราจะดับเครื่องตอนอยู่รถข้างนอกนะคะ ก็แค่กดปลดล็อกเครื่องก็จะดับเหมือนเดิมนะคะ ค่ะเดี๋ยวพาชมกันแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ Isuzu Mu X กระบะหรือรถบรรทุกสามารถทักแชทหรือโทรเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า หก สอง ห้า หนึ่ง สี่ สอบถามข้อมูลแจวได้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย